ทำงานก็มีมาก พูดผีปีศาจที่ได้บุญแล้วเป็นเทพดาขึ้นมาช่วยทำงานก็มีมาก ผู้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสภาพเป็นเทพธิดาเทพบุตรขึ้นมาแต่ก็ช่วยทำงานไว้ก่อนเพื่อหวังอานุภาพที่จะมีขึ้นในวันข้างหน้าและเวลาข้างหน้าเขาก็ทำสัญญาณเกี่ยวข้องกับพวกเราเช่นนี้พี่น้องทั้งหลายให้ตั้งใจเอาไว้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตามบ้านตามเรือนมีอยู่มากมายและมีอยู่จริงๆอยู่ตามรถก็มีฉะนั้นอาตมาถามพวกท่านและแม้แต่ภิกษุตัวข้าก็จะถามเหมือนกันว่า ถ้าไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้ท่านผู้ใดบ้างเคยให้ทานปั๊บอย่างนี้นะสมมุติว่านี่ของทาน ถวายพระแบบนี้ บุญนี้ให้แก่เทพดาภูตผีที่อยู่รถข้า เคยไหม สัญญาณคิดสะท้อนย้อนมาบางคนว่าเคยเมื่อท่านบอกแล้วบางคนบอกว่าไม่เคยค่ะไม่เคยครับ ใช่เมื่อไม่ได้ยินก็ไม่เคยทำและไม่คิดจะทำ แล้วเคยไหมถ้าใครมีเรือ ให้ทานแบบนี้ ถวายพระปั๊บบุญนี้ให้แก่พวกเทพดาและพวกนาคที่สถิตเรือข้าอย่างเงี้ย เคยไหม ไม่เคย รถมอเตอร์ไซค์ก็มีผีมีเทวดาน้อย ฉะนั้นพวกเราควรจะอุทิศส่วนกุศลที่พวกเราทำ นับตั้งแต่ต่ำๆ คือตั้งแต่เราให้อาหารสัตว์เดรัจฉานขึ้นมา ให้ตังลูกไปโรงเรียนเคยให้เมื่อยื่นตังให้แบบนี้ ยื่นปั๊บ ลูกรับปั๊บทานนี้จงถึงแก่ภูตผีเทวดาที่ติดตามรักษาลูกข้า ตั้งใจช่วยลูกข้าให้สดชื่นในการเล่าเรียนนะอย่างนี้เคยไหม บางคนบอกว่าไม่เคยบางคนที่เคยรู้จักอาตมาแล้วก็เคยตอนที่ท่านบอก ใช่ ผู้ไม่เคยจำไว้นะว่าสัญญาณบุญที่เอาของให้ลูกก็เกิดไม่ใช่น้อยเกิดเป็นพันเป็นหมื่นเท่าทีเดียว เมื่อให้พระสงฆ์ผู้ไม่มีศีลธรรมก็ออกเป็นหลายหมื่นเท่าเมื่อให้พระสงฆ์ผู้มีศีลก็ออกเป็นแสนโกฏแสนโกฏนี่คือนับเป็นโกฏโกฏคือ10 ล้านแต่ออกแสนโกฏเจ้านาถ้าให้พระอริยะโสดาบันขึ้นไปออกไม่มีประมาณนับไม่หวาดไม่หวัดไม่ไหว อย่างน้อยก็ออก108อสงไขย พี่น้องรู้จักไหมอสงไขยคืออะไร บางคนบอกว่าอสงไขยแปลว่านับไม่ได้ใช่แปลแบบนั้นก็ถูกแต่ว่าสงไขยแปลว่ามีที่ใส่ตัวเลข อสงไขยแปลว่าไม่มีที่ใส่ตัวเลขไม่มีที่ใส่ตัวเลขนี้ไม่มีที่ใส่ตัวเลขในที่ใด คือคำว่าไม่มีที่ใส่ตัวเลขพระพุทธเจ้ากำหนด คือจักรวาล เขียนจนเต็มโลกนี้คือ1 2 3ไปเรื่อยๆขีดนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 พันหมื่นแสนล้านโกฏคือกับกัน ออกจนเต็มโลกเต็มดวงจันทร์เต็มดวงอาทิตย์เต็มดาวเนปจูนดาวพลูโตดาวอังคารดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์เต็มทุกดวงดาวและดวงจันทร์35ดวงเต็มหมดไม่มีที่ใส่ตัวเลขในจักรวาลนี้นั่นละหนึ่งอสงไขย แล้วถ้าหากใครทำบุญได้108อสงไขยล่ะมากน้อยขนาดใด ให้ทานเพียงอาหารมื้อเดียวพวกท่านก็จะออกมาเป็น108อสงไขยมื้อ แล้วคิดหรือว่าชาติเดียวหรือชาติหนึ่งจะเสวยผลนั้นหมด ไม่มีทางแล้วจะบ้าให้ทานไปทำไมนักหนาถ้าหากไม่มีความจำเป็นจะสร้างสิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ให้ทาน แต่ไม่ใช่ให้ทานไปให้ภิกษุรวยเมื่อภิกษุรวยแล้วก็สึกไปเอาลูกสาวพวกท่านหรือว่าภิกษุรวยแล้วก็โดนตรวจสอบว่ารวยผิดปกติมีแต่เรื่องยุ่งยากฉะนั้นอันตัวข้านี้รับปัจจัยมากน้อยเท่าไหร่ก็ตาม ออกจ่ายสู่ประชาชนอนามัยบ้าง วัดต่างๆที่ไปขอความช่วยเหลือบ้าง สถานที่ ราชการบางส่วนและสหกรณ์หมู่บ้านซื้อของเลี้ยงชาวบ้านเช่นนี้ตัวข้าทำอยู่เป็นประจำฉะนั้นเมื่อใครถวายสิ่งของหรือเงินทองให้แก่ข้านำไปสู่วัดสามแยกท่านผู้นั้นหากไม่ชอบใจในการที่ข้านำเงินพวกท่านไปแจกประชาชนก็ให้เรียกคืนได้ ข้าจะพร้อมหาคืนให้ทุกสตางค์เพราะใช้เงินพวกท่านผิดความประสงค์แต่ถ้าส่งเข้ามาแล้วหวังบุญหวังกุศลเกิดแก่พวกท่านส่งออกแก่พวกญาติของพวกท่านทั้งหลายแล้ว ปัจจัยนั้นข้าจะน้อมไปเพื่อสิ่งใดมันเรื่องของข้าเช่นนั้นพวกท่านก็เป็นอานิสงส์อันหนึ่งเกิดขึ้นแต่ตัวข้าไม่เก็บไว้แน่นอนทำไมจึงไม่เก็บรวยผิดปกติก็มีการสอบสวนพระมีเงินมากก็สอบสวนว่าได้มาจากที่แห่งใดจ่ายก็ต้องมีบัญชีรับก็ต้องมีบัญชีหากไม่มีบัญชีก็บอกว่ารับมาปีละหลายล้านแล้วเอาไปไหน ต้องมีบัญชีเพราะมีผู้บริจาคอยู่เยอะทั้งข้าราชการและประชาชนและบรรดาเหล่าภิกษุผู้ท่านมีอยู่มีกินมากบริจาคไปสู่อาตมามากมาย แต่ยังไม่มากเหมือนครูบาอาจารย์ที่ท่านขอไปเข้าโครงการขอไปเข้าคลังหลวงช่วยชาติอย่างนั้นหรือขอมาสร้างอย่างนี้อันนี้ท่านสร้างเพื่อประโยชน์ยาวไกลมากใครได้ไหว้ได้สักการะพระธาตุวันหนึ่งผู้นั้นจะมีพระธาตุขึ้นจากการบำเพ็ญตนเองให้ผู้อื่นได้กราบไหว้มันมีสัญญาณหมุนเวียนไปแบบนี้ ไม่ช้าก็เร็วไม่เร็วก็ช้า ฉะนั้นเรานี่คือญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราทั้งหลายที่ได้ยินเสียงธรรมคือญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและขอยืนยันช่วยพวกท่านอีกว่าพวกท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงธรรมที่ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์แสดงธรรมอันเป็นอริยมรรคอริยผลอยู่พวกท่านทั้งหลายเคยเห็นพระพุทธเจ้ามาแล้ว สงสัยอีก พวกท่านเคยเกิดเป็นต่อเป็นแตนเป็นลิงเป็นค่างเป็นบ่างเป็นชะนีเป็นกบเป็นเขียดเป็นแมลงหวี่แมลงวันอยู่ที่พระองค์แสดงธรรมมาแล้ว อันตัวข้านี้ก็เคยเหมือนกันเป็นมาแบบนั้นเหมือนกัน บางคนอยู่ในนี้อาจจะเคยเป็นมนุษย์แต่รับทราบสัญญาณไม่ค่อยได้ดีในคราวนั้นจึงไม่สามารถจะบรรลุผุโผไปได้ด้วยดีมาคราวนี้ก็ระลึกนึกถึงว่าจะปฏิบัติธรรมเราญาติพวกเราที่อยู่ในสวรรค์ที่เป็นอริยสาวกมีอยู่ก็จะส่งสัญญาณให้พวกเราอยากปฏิบัติธรรมเกิดอยู่ในที่สกปรกโสมมขนาดไหนก็ตามพวกเราจะคิดอยากปฏิบัติธรรมอยากเจอครูบาอาจารย์ที่มีความยอดเยี่ยมอยากเจอครูบาอาจารย์ที่มีการสั่งสอนไปในทางที่ดีอยากเจอท่านผู้หลุดพ้นอยากเจอท่านผู้พบกระแสแห่งธรรมอยากเจอท่านผู้หลุดพ้นจากกระแสแห่งธรรมเช่นนี้เป็นความปรารถนาของพวกท่านมีไว้แล้วตั้งนมนานหลายอสงไขยมาจึงมาได้รับทราบกระแสธรรมแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ไม่ใช่พวกเราไม่เคยพระพุทธเจ้าองค์ที่มาตรัสรู้และประกาศธรรมสอนพวกเรานี้เคยสร้างบุญญาบารมีมากับพวกเราแต่พระองค์มีบารมีใหญ่ไปก่อนพวกเราสั่งสอนพวกเราสืบเนื่องต่อมาต่อมาจนมาถึงปัจจุบันนี้พวกเราคือญาติของพระองค์ฉะนั้นพวกญาติของเราต่อไปอีกก็ยังมีหมูหมาเป็ดไก่กบเขียดลูกหลานวัวควายช้างม้าที่พวกเราใช้มันที่พวกเราเลี้ยงมันที่พวกเรากินเนื้อมันเป็นอาหารพวกเราต้องทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้พวกสัตว์ที่เรากินเนื้อมันให้พวกสัตว์ที่เราฆ่ามันทิ้ง ให้พวกสัตว์ที่เราฆ่าป้องกันเช่นฆ่ายุงก็ป้องกันไข้มาลาเรียฆ่าแมลงป่องตะเข็บตะขาบก็ป้องกันไม่ให้มันมาต่อยคิดอย่างนั้นแต่การฆ่าเขาถึงชีวิตตาย แต่พวกเราได้รับการต่อยการกัดก็เพียงแค่เจ็บหรือปวดข้ามวันข้ามคืนก็หายแต่ไม่ยอมรับยอมรับคือการฆ่ากูต้องฆ่ามึงอย่างเดียวกลัวมึงมากัดลูกกูแต่ที่แท้ก็กลัวมันกัดตนเองนั่นแหละด้วย ฉะนั้นสัตว์เหล่านี้ก็คือผู้เกี่ยวข้องกับเราจากญาติจะกลายเป็นนายเวรถ้าเราฆ่ามันมันมาใกล้บ้านเราเรือนเราให้พี่น้องทั้งหลายอุทิศส่วนบุญให้ผู้เกี่ยวข้องที่มากับมันให้พากันออกจากบ้านเราไปถ้าได้ฆ่ามันกินเนื้อถ้าได้ซื้อเนื้อมันมากินแม้เราไม่ได้ฆ่าก็ตาม พวกเราจงอุทิศเถิดผลบุญถึงแก่สัตว์ที่เรากินเนื้อมัน มันจะไม่ได้โกรธไม่ได้แค้น บางคนบอกว่า